ทุกคลิปของเราจะต้องมีพี่คนหนึ่งมาเม้นครับว่าเมื่อไหร่พี่โอ๊ตจะตามมาถ่ายที่ร้านโคตรเฮงข้าวมันไก่สิงคโปร์สายสองร้านข้าวมันไก่สิงคโปร์ที่เราบอกว่าเขาขายแค่ราคาเท่าไหร่นะ
ห้าสิบ
ห้าสิบบาท
ว้าว
หนึ่งคือคุณได้ข้าวแล้วอ่ะหนึ่ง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 ข้าวมันหนึ่งจานแบบนี้ปริมาณก็คือหนึ่งคนกิน
ครับผม
ข้าวมันหนึ่งจานไก่ครับทุกคนครับไก่ก็คือผมเห็นนะเท่าที่ผมเห็นด้วยตานะคือสะโพกหนึ่งชิ้นอะถ้าพี่เหม็นแบบนี้นะถ้าพี่ประกอบรูปเข้ามานะ
มาแบบนี้
มาตั้งแต่สามปีที่แล้วเลย ทนขายต่อไปไม่ไหวแล้วหมูทอดปลาร้าข้าวเหนียวห่อใหญ่ๆให้กันแบบเบิ่มๆวันนี้ผมยอมแล้วครับ
ทำอะไรพี่
และนี่คือร้านหมูทอดปลาร้าของผมเองติดลม
ทำอะไรอ่ะ
เอา
หมู
นี่
โอ้โห
ทนขายต่อไปไม่ไหวแล้วหมูทอดปลาร้าข้าวเหนียวห่อใหญ่ๆให้กันแบบเบิ่มๆวันนี้ผมยอมแล้วครับ และนี่คือร้านหมูทอดปลาร้าของผมเองติดลมหมูทอดปลาร้าตลาดภูการันตีความอร่อยแบบจุกๆโดยพวกผมเองพี่จ๋องกับคันแลนทุย หยอกครับหยอกกุ๊กขี้เมากับ EaterOat ที่จัดหนักจัดเต็มขายหมูทอดปลาร้าช่ำๆห่อกับข้าวเหนียวในปริมาณแบบเบิ่มๆห่อทะลักห่อเบิ่มห่อแตกห่อยากห่อเย็นห่อจนลูกค้าด่าแล้วด่าอีกว่ากินไม่เคยหมดพนักงานก็บ่นว่าเพ่เพ่ห่อไม่ไหวแล้วเพ่วันนี้ผมยอมแพ้แล้วครับต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกันยกใหญ่ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจจิ้งที่กินสะดวกขึ้นสามารถอุ่นร้อนได้ไม่ต้องห่อกันให้เมื่อยอีกแล้วแต่ไม่ต้องห่วงให้เบิ่มให้เยอะสะใจเหมือนเดิมในราคาห้าสิบเก้าบาทจิ้มกับแจ่วปลาร้าแซ่บๆแซ่บร้ายครับพี่น้องใครที่กินไม่ไหวก็นี่เลยมีเพิ่มไซส์ปกติแบบที่คนปกติปกติเขากินกันแถมตอนนี้มีออกเมนูใหม่เส้นหมี่คุกเบิ่มๆว้ายไม่เข็ดจริงๆพวกมึงเนี่ย ร้านอื่นให้เยอะแค่ไหนไม่รู้แต่ร้านผมให้แบบนี้ เจ๊งแน่ๆกูดูทรงแล้วใครดูคลิปนี้จบแล้วรีบเลยนะจ๊ะถูกอร่อยให้เบิ่มๆแบบนี้มาเจอกันได้ที่ตลาดภูโซ renovate ใหม่หรือใครไม่สะดวกมาก็สั่ง Delivery ผ่าน Grab Food ได้เลย จบข่าว เพิ่งตัดเสร็จเลยครับ
<laughs> เดี๋ยวนี้มี ad ด้วย
เอาไว้ยิง ad หน่อย
โอ้โห
บูทบูทหน่อยบูทบูทสักนิดนึงดีไหม
เออบูดบูดอะ ดี
เอ๊ะ
โอ้เฟี้ยวเลย
โอ้ดูอีกรอบด้วย
โอ้ไม่เอาพอแล้วพอแล้วโอ้โหนานแล้วเนี่ย
ไม่เอาอะ
ไม่เอาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับเปิดคลิปมาก็โฆษณาร้านตัวเอง
โอ้โหมี ad แล้วอะ
แล้วคนดูนั่งปากเหวอเลยตอนนี้คือแบบไอ้เหี้ยไม่ได้เกี่ยวกับชื่อคลิปบอกเลยนะฝากด้วยครับเพื่อนๆครับใครที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานติดลมหมูทอดปลาร้านะครับผมอยู่ที่ตลาดภู
เออ ครับผม อ่
นะวันนี้ครับทุกคนครับวันนี้คือเมื่อวานเนี่ยผมหาคอนเทนต์ว่าเราจะไปถ่ายร้านอะไรดี
ครับ
แล้วก็มันมีหนึ่งคอนเทนต์ครับที่แฟนผมนำเสนอมาตลอดเลยเฮ้ยปีนี้เราไปตามเก็บร้านข้าวมันไก่ที่แบบเด็ดๆดังๆไหมอ่าพอพูดถึงข้าวมันไก่เนี่ยมันแวบขึ้นมาอยู่ในหัวผมเลยซึ่งตอนนี้เขาก็หายไปสักพักแล้วนะ
อา
คือเมื่อก่อนครับทุกคนครับย้อนกลับไปเมื่อประมาณสองปีปีสองปีที่แล้วทุกคลิปของเราจะต้องมีพี่คนหนึ่งมาเม้นครับว่าเมื่อไหร่พี่โอ๊ตจะตามมาถ่ายที่ร้านโคตรเฮงข้าวมันไก่สิงคโปร์สายสองผมจะเม้นจนกว่าพี่จะมาคุณเคยเห็นไหม
เออ เคยสิ
ใช่ไหมเมื่อก่อนนะถ้าย้อนไปปีสองปีที่แล้วมันจะมีพี่คนนี้เขามาเม้นทุกคลิปเลยเว้ยว่าผมจะเม้นจนกว่าพี่โอ๊ตจะมาแน่ยังไม่มาอีกยังอีกยังใจแข็งอยู่อีกคือแกจะเม้นทุกคลิปครับโคตรเฮงแล้วมันก็อยู่ในหัวผมมาตลอดชื่อร้านว่าโคตรเฮงข้าวมันไก่สิงคโปร์พุทธมณฑลสายสองเนี่ยอันนี้มันอยู่ในหัวผมมาตลอดแล้วก็เมื่อคืนครับด้วยความที่แฟนผมเสนอคอนเทนต์ข้าวมันไก่ผมก็ไป
ใช่
search ดูเลยเขาขายเป็นข้าวมันไก่สิงคโปร์
อา
ข้าวมันไก่สิงคโปร์ถ้าเราคุ้นๆเนี่ยมันจะเป็นข้าวมันไก่ที่หั่นมาชิ้นหนาหน่อยแล้วก็เนื้อไก่เนี่ยจะต้องฉ่ำๆแล้วก็เสิร์ฟมาชิ้นหนาๆเสิร์ฟมาเย็นๆไม่ได้แบบร้อนๆแล้วก็ราดด้วยน้ำซีอิ๊วน้ำมันงาเขาแล้วแต่สูตรโรยกระเทียมเจียวไม่โรยแล้วแต่อันนี้คือข้าวมันไก่สิงคโปร์ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากัน
ครับผม อา
ซึ่งร้านนี้เป็นแบบนั้นเลยแต่ว่าเขาขายข้าวมันไก่สิงคโปร์ครับแยกไก่มาจานหนึ่งข้าวมาจานหนึ่งอย่างนี้นะเริ่มต้นห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบ บาท
ห้าสิบ ห้าสิบบาทเดี๋ยวผมหาคอมเมนต์นั้นมาให้ดูมันต้องย้อนกลับไปสักสองปีอะผมว่าสองปีปีกว่าๆเนี่ยต้องมีแน่ๆสองปีปีกว่าๆแป๊บหนึ่งนี่ผมเจอแล้วครับทุกคนครับชื่อ
อา ประมาณสองปี ว้าว
account ของพี่เขาคือสายลุยสายกินครับสองปีที่แล้วพี่โอ๊ต ทางร้านรอพี่มาจัดกะเพราถาดใหญ่สักสิบถาดนะครับพี่โคตรเฮงสายสองจะเม้นจนกว่าพี่โอ๊ตจะมาแล้วทุกวันนี้พี่เขาหายจากเราไปแล้วครับ
เออ ท้อไปแล้ว
ครับพี่
ไม่มาสักที
วันนี้เราตามไปดูหน่อยไหมเรียกว่าเป็นร้านร้านหนึ่งเหมาะกับสไตล์ช่องเราเป็นอย่างยิ่ง
ครับผม
ก็คือข้าวมันไก่สิงคโปร์มาแบบไก่เน้นๆชิ้นใหญ่ๆหนาๆแยกมาหนึ่งจานข้าวมาอีกราคาเริ่มต้นแค่ห้าสิบบาท ทุกคนนะหากินที่อื่นไม่ได้แน่นอน
ไม่ได้แน่
วันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูกันขออภัยครับมาสายไปสักสองสามปีเลย
ๆ เออ
<laughs> ไปไปทุกคนสายสองไม่ไกลจากออฟฟิศเราด้วยครับผมถูกคุ้มอร่อยตามไปดูครับเพื่อนๆ
ไปๆ ๆ ๆ ครับผม อา เออ
ไอ้เบนซ์ไม่ใช่บ้านใครไม่รู้
<laughs> เอาไม่ใช่ร้านข้าวมันไก่เหรอ
ไปถ่ายมั่วซั่ว
<laughs>
โคตรเฮงสายสองครับทุกคนครับ
อา
ร้านข้าวมันไก่สิงคโปร์ที่เราบอกว่าเขาขายแค่ราคาเท่าไหร่นะ
ห้าสิบ
ห้าสิบบาท
อา
คุณไม่สามารถหากินข้าวมันไก่สิงคโปร์ได้ในราคาห้าสิบบาทครับทุกคนครับค่าข้าวมันไก่ธรรมดายังหายากเลยก็พอมีอะแต่ว่าหายาก
อา ต้อง
แต่ถ้าขึ้นชื่อตามท้ายด้วยสิงคโปร์เมื่อไหร่แล้วก็ค่าเงินก็เป็นดอลลาร์สิงคโปร์ทันที
โอ้โฮเป็นเรื่อง <laughs>
ก็คือมันก็จะ up ราคาจากห้าสิบบาทหรือหกสิบบาทเนี่ยมันก็จะ up ราคาไปอย่างต่ำคือแปดสิบบาทมีแน่ๆถ้าโปะข้าวแต่ว่าที่นี่เขาขายห้าสิบบาทครับเพื่อนๆ
ครับผม อา เอ อ
ตามเข้าไปดูไหม
โอ้โฮ
ผมผมมีข่าวจะแจ้งด้วยเมื่อกี้นี้เรามาถึงร้านเราก็ถ่ายอินทรง insert ก็คือคนเยอะมากนะลูกค้าเขาเพียบเลยนะระหว่างถ่าย insert ครับมีพี่คนหนึ่งเขาเดินเข้ามาทักครับมาสักที
เฮ้ย อุ๊ย ฉันเลยเงี้ย แน่ ๆ แหละ <laughs>
ผมรอพี่มาสามปีแล้วเนี่ย
<laughs>
ดื้อจริงๆมึงดื้อจริงๆเดี๋ยวพาไปดูกันเพื่อนๆว่าข้างในเขามีอะไรให้กินบ้างโคตรเฮง
ครับผม
สายสองครับเพื่อนๆครับ
อา
นี่คุณ
อา
ร้านเขาก็จะผสมผสานหลายๆอย่างนะเท่าที่ผมเห็นเนี่ยหนึ่งคือมีซุ้มข้าวมันไก่ด้วยแน่ละอันนี้คือข้าวมันไก่ข้าวมันไก่สิงคโปร์ที่เขาเม้นว่าให้เราตามมากินหรือว่าในโซเชียลที่เขาบอกว่าห้าสิบบาทขายข้าวมันไก่สิงคโปร์ในราคาห้าสิบบาทเนี่ยมีแน่ๆถัดไปครับตรงนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว
ต้อง เออ
มีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไกลๆตรงนู้นครับก็คืออาหารตามสั่งครับ
อา โอ้โฮ
พวกกะเพราที่พี่เขาเม้นบอกให้เรามากินกะเพราถาดใหญ่อะไรของพี่เขาอะยี่สิบถาดอะไรอะดูการ์ตูนเยอะ
อาๆ ๆ ๆ
ไม่รู้ไปดูช่องไหนมา
เออ
แล้วมากินข้าวมันไก่ถาดใหญ่พี่แล้วผมจัดให้ยี่สิบถาดถาดแรกก็นั่งคุยกันแล้ว นี่อันนี้ข้าวมันไก่สิงคโปร์
อา
ลองถามพี่เขาไหมว่ามันห้าสิบบาทจริงป่ะ
อา นั่นน่ะสิ
โอ้ผมไม่เชื่อนะข้าวมันไก่สิงคโปร์ห้าสิบบาทผมไม่เคยเจอแล้วก็ดูซิว่ามันมันมันจะเป็นแบบไหนอะห้าสิบบาทปริมาณมันเยอะแค่ไหนอะ
ใช่ ครับผม โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับข้าวมันไก่สิงคโปร์ห้าสิบบาท ก็คือเป็นข้าวมันไก่สิงคโปร์เลยจริงๆขายห้าสิบบาท เหมือนพี่เขาจะ confirm ไว้
อา นั่นน่ะสิ
ว่าไม่ได้ฟังมาผิดมาพลาดว่ะลองไหมลองให้พี่เขาทำให้ดูสักหนึ่งชุดไหม
อา ลอง น่าสนใจ
ราคาคือห้าสิบบาทถูกไหมพี่
ห้าสิบบาทค่ะ
ไก่เป็นไก่ต้มเหรอครับ
จ้ะ
แล้วถ้าไก่ทอดครับ
ไก่ทอดก็ชุดหนึ่งหกสิบบาทค่ะ
ไก่ทอดชุดหนึ่งหกสิบบาทถ้าไก่ต้มเริ่มต้นห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ ไก่ต้มห้าสิบบาท
หนูขอห้าสิบบาทหนึ่งชุดให้พี่หั่นให้ดูเลย
ไก่ต้มนะคะ
เป็นไก่ต้มครับ คุณกำตังมาห้าสิบบาทครับทุกคนครับที่นี่คุณจะได้ชุดนี้กลับไปโอ้ยเฮียนี่ Happy Meal เลยเนี่ย
เออใช่
หนึ่งคือคุณได้ข้าวแล้วอ่ะหนึ่ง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 ข้าวมันหนึ่งจานแบบนี้ปริมาณก็คือหนึ่งคนกิน
ครับผม
ข้าวมันหนึ่งจานไก่ครับทุกคนครับไก่ก็คือผมเห็นนะเท่าที่ผมเห็นด้วยตานะคือสะโพกหนึ่งชิ้นอะสะโพกหนึ่งชิ้นหั่นมาไม่ต้องตบหนาๆแล้วก็ราดตัวซีอิ๊วน้ำมันงามาแบบนี้พิเศษก็ไก่เยอะขึ้น
พิเศษไก่เยอะขึ้นค่ะ
พิเศษราคาเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบบาทค่ะ
โอ้
โอ้โฮ <chuckles>
ทีนี้คุณอันนี้คือชัดละไม่ได้จบตาเราละไอ้ที่เห็นในโซเชียลว่าห้าสิบบาทอ่ะก็คือถ้าคุณมาคุณได้แบบนี้ครับคุณได้แบบนี้ครับกลับไป
เออ ใช่
อย่างสองคนบางทีถ้าไม่สั่งเป็นชุดใครชุดมันเขาก็จะสั่งเป็นในส่วนของไก่สับหนึ่งร้อย
ไก่สับแยกคือหนึ่งร้อย
ใช่หนึ่งร้อยเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยค่ะแล้วก็จานจานนึงก็จะเป็นร้อยห้าสิบค่ะ
เออ
โอ้โห
โอ้โฮ
อันนี้ร้อยห้า
ร้อยห้าสิบมึงก็ไหว้อากงมึงได้เลยเนี่ย
โอ้โฮ เออ ไก่สิงคโปร์ด้วยนะ จานขนาดนี้
สิงคโปร์ครับ
อันนี้คือหนึ่งร้อย
กลัวแล้วพ่อ
ทำไมเราไม่มาตั้งนานแล้ววะกูไปดื้ออะไรอยู่วะจริงๆอย่างเงี้ยต้องมาตั้งแต่แรกๆเลยเนี่ยมัวแต่ดื้ออะเม้นบ่อยอะเม้นบ่อยแล้วก็ดึงตัวเล่นตัวนิดนึงอะ
นั่นน่ะสิ <chuckles> ไอ้เราก็นึกว่าร้านข้าวแกง อะไรงี้
ถ้าพี่เม้นแบบนี้นะถ้าพี่ประกอบรูปเข้ามานะ
มาแบบนี้
มาตั้งแต่สามปีที่แล้วเลย ลองชิมไหมทุกคนตอนเนี้ยเท่าที่คนเห็นตรงนี้นะเรื่องราคานะกับปริมาณนะเป็นไปตามรูปแบบช่องเราทุกประการครับผมว่าเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้แน่นอนนะใครที่อยู่ใกล้ๆเส้นพุทธมณฑลสายสองนะหรือว่าอาจจะอยู่ละแวกคุณวิ่งเข้ามาทำทุลงธุระคุณแวะได้เลยผมเห็นปริมาณเนี่ยคุณแวะได้เลยลองไหมคุณ
ลอง อา เป๊ะเลย เออ ลอง ๆ ๆ ๆน่าสนใจ
เหลือแค่รสชาติแล้วล่ะเดี๋ยวเอาไปชิมให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าในราคาผมกำตังมาห้าสิบบาทที่เนี่ยมันจะอร่อยอิ่มอร่อยแค่ไหน
นั่นน่ะสิ
ไปไหมคุณ
ไป ๆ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 
เมียผมแสบท้องแล้ว
<chuckles>
<laughs> นั่งแสบท้องแล้วพวกมึงเดินวกไปวนมาอยู่เนี่ย เหนื่อย คือจริงๆคนดูไม่มีวันเข้าใจผมหรอกว่าทำไมมาทุกครั้งมันต้องแบบนี้นะ
ใช่
ทุกคลิปเราก็จะประมาณเนี้ย
อา
มีมากมีน้อยว่ากันไปแต่คือยังไงก็ต้องสั่งมาให้ทุกคนได้เห็นปริมาณมันอะ
อา ถูก
ไม่งั้นอ่ะถ้าสมมติผมคลิปนี้ผมมาปุ๊บผมกินข้าวมันไก่หนึ่งชุดไอ้เบนซ์ข้าวมันไก่ทอดหนึ่งชุดจบคลิปเลยนะปิดคลิป
อา <chuckles>
บริบูรณ์เลยนะน้ำหนึ่งขวดแค่นั้นเอง
โอ้โฮ
คนดูก็ไม่ได้รู้ว่าเขามีอะไรบ้างปริมาณเป็นยังไงหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ถูกต้อง
ผมก็เลยจัดสรรมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยครับทุกคนครับอันนี้คือร้านโคตรเฮงข้าวมันไก่สิงคโปร์ที่เขาขายเนี่ยราคาห้าสิบบาท
โอ้โฮ ครับผม
อยู่ตรงพุทธมณฑลสายสองครับเพื่อนๆมันเริ่มต้นคือจานนี้เลยในราคาห้าสิบบาทเนี่ยที่คุณจะได้ก็คือข้าว
อา ได้เข้า
ข้าวหนึ่งจานข้าวมันหนึ่งจานแบบนี้ ไก่แยกมาหนึ่งสะโพก
โอ้โฮ
ผมใช้คำว่าหนึ่งสะโพก ความหนาของชิ้นไก่เขานะ
โอ้โฮ ดูสิ
นี่ ก็คือไม่ต้องตบแค่เอามาสับจึ๊ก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 ราดน้ำซีอิ๊วน้ำมันงามามีเลือดมาให้มีแตงกวามาให้ก็เบ็ดเสร็จนะก็ครบหนึ่งชุดนะอันนี้คือข้าวมันไก่สิงคโปร์แบบธรรมดาราคาห้าสิบบาท
ครับ
กินเยอะหน่อย คุณสั่งพิเศษสิครับ
โอ้ <chuckles>
อันนี้คือปริมาณของพิเศษเจ็ดสิบบาทครับเนื้อไก่คุณได้แบบนี้
ครับผม
นะครับผมข้าวมันไก่ทอดที่นี่เขาบอกเท่าไหร่นะหกสิบบาทปะ
หกสิบบาท
หกสิบบาทก็มาพร้อมข้าวเหมือนเดิมน้ำจิ้มมีน้ำซุปมีแล้วก็หกสิบบาทครับ ไก่แบบเป็นเจ็ดๆเลยผสมแปดสิบครับเพื่อนๆ
<chuckles>
แบบนี้ครับทุกคนครับมีทั้งไก่ทอดแล้วก็ไก่ต้มมา
อา
แบบนี้ผมแล้วเขายี่แยกน้ำมาให้เบ็ดเสร็จหรือว่าสำหรับคนที่มากันเป็นหมู่คณะมากับครอบครัวคุณสั่งจานแยกสิครับจานนี้ราคาร้อยเดียวครับ
ครับผม ร้อยเดียว
อันนี้คือโหดจัดเลยไม่ไม่ไม่เห็นที่ไหนขายอย่างเงี้ย
ใช่
เนี่ยจานนี้หนึ่งร้อยบาทเฮฟวี่เวทเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
<laughs>
ทำเป็นเล่นไปเรื่อย
เออ <laughs>
แล้วมันมาเซ็ตบรรทัดฐานยังไงร้านอื่นเขาไปยังไงต่อ
<chuckles> นั่นน่ะสิ
ร้านอื่นเขาดูแพงกันหมดอ่ะอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่ขึ้นห้างนี่ขายสามร้อยได้เลยอ่ะ
เออ สามร้อย แล้วอันเนี้ย
สองร้อยไปปลายได้เลยอ่ะ
ใช่
เนี่ยครับทุกคนครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสองอันนี้จะเป็นไก่มาอย่างเดียว
ครับผม อา ใช่
เริ่มต้นหนึ่งร้อยจานใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อา
เดี๋ยวผมชิมให้เพื่อนๆได้ฟังกันว่าแต่ละอย่างรสชาติเป็นยังไงข้าวมันไก่ของที่นี่กะเพราถาดของที่นี่ถ้าเพื่อนๆตามมาเพื่อนๆสั่งได้เลยเริ่มจากข้าวมันไก่ธรรมดาไหม
อา ครับผม
ผมไปเลยตักให้เพื่อนๆดูเลยดูเนื้อไก่เขาความชุ่มฉ่ำ
เออ
ผมว่าเป็นไงมันน่องสะโพกมันชุ่มฉ่ำอยู่แล้วล่ะแล้วก็ยิ่งเป็นกรรมวิธีของข้าวมันไก่สิงคโปร์นะราดมาด้วยซีอิ๊วน้ำมันงามันก็ชุ่มฉ่ำเข้าไปอีกนะผมเป็นไก่ชิ้นใหญ่ๆครับทุกคนครับมันเต็มคำ
เออ
ชิ้นหนาๆพอมันเป็นน่องสะโพกอ่ะมันมีความชุ่มฉ่ำแล้วมันมีความดีดๆเด้งๆอ่ะ
อา
ดีดๆเด้งๆเนื้อมันดีดๆเด้งๆของที่นี่นะชุ่มฉ่ำเนื้อดีดๆเด้งๆแล้วก็ไอตัวน้ำราดของเขาเนี่ยเนี่ย
อา
รสชาติมาแบบอ่อนๆแบบไม่ได้แย่งซีนไก่อ่ะกินเข้าไปยังหอมกลิ่นไก่อยู่แล้วก็มีอันนี้เข้ามาเสริมเค็มๆอ่อนๆหวานนิดๆแล้วก็หอมกลิ่นพวกซีอิ๊วเพื่อนๆนี่
อา เออน่ากินจริง อร่อย
อีกทีอีกทีนี่นะนี่นะ
อาเฮ้ย
อร่อย
แจ๋ว
เพื่อนๆไก่ดีมากไก่ดีเลยทำมาได้ดีเลยตัวน้ำซีอิ๊วก็เสริมมาได้ดีไม่ได้แย่งซีนไก่มากมายเข้ามาเสริมกันกำลังพอดีแล้วผมลองข้าวเพื่อนๆอันนี้ข้าวเปล่าๆเลยนะตัวข้าวมีรสชาติกินเข้าไปคุณได้กลิ่นของกระเทียมได้กลิ่นของขิงชัดเจนกระเทียมและขิงตีปังเข้ามาเลยแล้วก็รสชาติมีหวานมีเค็มก็คือรสชาติค่อนข้างจัดด้วยตัวข้าวอะแทบจะไม่มันเลยเพราะว่าข้าวเขาหุงมาแบบอุ้มๆน้ำหน่อยไม่ได้แฉะนะแต่ข้าวมันจะเม็ดข้าวมันจะบวมๆเนี่ย
อา เป็นเรื่องละ
อ่ะชุ่มฉ่ำไหมล่ะ
อ่าโอ้ฉ่ำแน่
<laughs> ไก่เหรอ
เราเนี่ย
คลิปนี้เราน่าจะต้องคุยกันแบบนี้เลยแหละ
เอาปากติดไม้เลย
โอ้โห
โอ้
เอาให้ได้
อ่า
กูยังไม่รู้เลยคนได้ยินเสียงกูปะเนี่ยตอนเนี้ย ไปต่อนะทุกคนนะลองน้ำจิ้มเพื่อนๆ น้ำจิ้มเข้มๆมาเลยข้นๆราดไก่ครับเพื่อนๆครับ มับเข้าไปแบบนี้ นี่ นี่นะน้ำจิ้มราดบนไก่ ไอตัวน้ำราดไก่ผมรีวิวว่าไงนะ
เค็มๆอ่า
เค็มๆ ตัวข้าวรสชาติเข้มๆหอมๆ
ใช่
ตัดด้วยไอตัวน้ำจิ้มไก่ที่เด่นหวานแล้วตามเผ็ด
ถูกต้อง
รสชาติครบครับไก่ข้าวน้ำราดน้ำจิ้มกินด้วยกันคือครบครบถ้วน
อ่ะเป็นไรอ่ะ
ฮะ
เป็นไรอ่ะ
เจ็บคออยู่วะ
โอ้โหไม่คิด
ไม่รู้ว่าคนดูจะได้ยินหรือเปล่าเนี่ยเผื่อได้ยินแต่จ้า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 
เออ โอ้
เสียงกูปะปากบางาบางาบอ่ะ
เออ ก็ต้องไปพากใส่เอาอีกอย่างเงี้ย
เออไม่ได้เลยอ่ะทุกคนอันนี้อันนี้พอได้ยินเสียงกันนะเพื่อนๆนะกลับมาต่อไหมข้าวรสชาติเข้มมีความนุ่มแล้วก็ไม่มันเลย
ครับผม ครับ
น้ำจิ้มเน้นหวานแต่กลิ่นเต้าเจี้ยวชัดรสชาติเผ็ดเลยแหละกินเข้าด้วยกันคือโคตรดีนี่แล้วลองตัวนี้ คุณดูไก่ทอดเขาดิแป้งเป็นเกล็ดๆสวยงามครับทุกคนครับไก่ทอดสั่งเป็นเซตราคาหกสิบบาทมีข้าวมีไก่มาให้จานหนึ่ง
ผม อ่า
มีน้ำซุปมีน้ำจิ้มครับเพื่อนๆครับไปเลยแบบนี้เลย ราดน้ำจิ้มไปแบบนี้ครับเพื่อนๆไก่ทอด นั่นก็เป็นข้าวข้าวมันไก่ทอดตามสไตล์ของ character แบบเนี้ยที่มันจะมีความกรอบแบบกรอบเลยแหละมันจะมีอีกแบบหนึ่งที่คลุกแป้งแป้งคลุกน้ำ
อ่า
แล้วก็ทอดเหมือนคล้ายๆไก่ทอดหาดใหญ่อะแบบนั้นจะได้ความหอมความหวานของแป้งแต่พอมันเป็นไก่ทอดแบบเนี้ยมันจะมีความกรุบกรอบของตัวแป้งทอดนะ
ใช่
feel เดียวกับกินพวกไก่ทอด เค เอฟ ซี ไก่ทอด
อ่า
ไก่ป๊อปตามพวกตลาดเวลาเราเดินอ่ะมันก็จะได้
อ่าอ่า
feel แบบนี้ครับได้ความกรุบกรอบมา น้ำซุปให้มันเหมือนประชดประชันครับเพื่อนๆมึงดูดิ มันควรหวานด้วยประการทั้งปวงแค่เห็นภาพอ่ะ
ใช่
ใช้เท้าโครงไก่กระดูกไก่
เออ โอ้โห
มาถึงอ่าสิ่งที่พี่เขาเชิญชวนเรามาในคอมเมนต์ว่าเขาอยากให้เรามากินกะเพราถาดพี่เขาบอกว่าถ้าพี่โอ๊ตมาเนี่ยเราผมจัดให้
อ่าใช่
กะเพราถาดยี่สิบถาด
ยี่สิบถาด
ผีปอบยังแดกไม่หมดเลยอะพูดตรงๆนะ
จริง ใช่
นี่ครับอันนี้คือราคาสองร้อยห้าสิบบาทกะเพราถาดที่นี่อันนี้เราสั่งเป็นหมูกรอบกุ้งและปลาหมึกมาครับเพื่อนๆชิ้นหมูกรอบเขาดิ
อืม ใหญ่ทุกอันเลย <laughs> พูด
ตั้งแต่ไก่แล้ว
เออโอ้โห
โอ้โหอ่ะลองหมูกรอบก่อน
อ่า
นี่ครับกะเพราก็ตามสูตรกะเพราเลยไม่มีอย่างอื่นมาเจือปน
อ่าใช่
สีสันดูจัดจ้านไหมคุณ
โอ้ดูเผ็ดเลยนะ
ตามกุ้ง นี่เรากินคลุกข้าวนะเพื่อนๆเราจะเห็นชัดเลยว่าเขาใช้เป็นแบบพริกแห้งด้วยนะเป็นพริกแห้งนะกะเพราแบบพริกแห้งแล้วผัดมาแบบมีรสชาติพิมพ์นิยมก็คือมีความหวานมีความเผ็ดจัดจ้านแบบฉบับพริกแห้งแบบนี้
ครับผม
ก็ใครมาเป็นเซตหมูคณะใหญ่ๆก็สั่งได้ครับ
อา
รสชาติจัดจ้านมีความหวานแบบพิมพ์นิยมสิ่งที่เกิดอยู่ในหัวคือทำไมกูไม่มาตั้งแต่แรกๆนะผมทั้งๆที่เขาขายราคาถูก
ใช่
ราคาดีมากคุณภาพดีมากปริมาณดีมาก
ครับผม
แล้วก็รสชาติเนี่ย มันการันตีด้วยลูกค้าอยู่แล้วถ้าสมมติยิ่งมาช่วงกลางวัน
โอ๊ยแน่นเลย
สิบเอ็ดโมงนะผมว่าก็น่าจะแน่นเอียดอ่ะ
ใช่
มันการันตีด้วยลูกค้าประจำเขาอยู่แล้วครับเพื่อนๆครับคุณตามมาได้เลยร้านนี้คือโคตรเฮงสายสองคุณตามมาถึงที่นี่แน่นอนนะครับผมอยู่ตรงเส้นพุทธมณฑลสายสอง
อา อา ครับ
นะครับผมเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าครับทุกคนครับจนถึงสี่โมงเย็นหยุดทุกวันจันทร์ว่ะ
หยุดทุกวันจันทร์
แปดโมงเช้าก็คือมายาวๆเลยนะขอบคุณพี่เด็กบ้านนอกเอาไว้ด้วยนะครับ ยังไม่รู้ชื่อ <laughs> แล้วผมก็ขอบคุณขอบคุณพี่มากนะครับแนะนำมาคร่าวๆประมาณนี้ไหมคุณ
อาประมาณนี้
เดี๋ยวเป็นกินข้าวแล้วถ้ามันไม่กินก็คือต้องห่อแน่ๆล่ะ
โอ้ต้องห่อแล้ว
อย่าว่าแต่มันต้องเออมันกินเลยก็คือถ้ามันกินก็ต้องห่อแหละคุณดูทรง
<laughs> ต้องห่ออยู่ดี
ห่อยังไงก็ต้องห่อแน่ๆล่ะนะครับผม
<laughs>
ผมพาเพื่อนๆมาเจอคนคนหนึ่งครับ
เจนเลย
จำได้อีกนะยังจำได้อีกนะแต่เรื่องนี้
ดื้อไหมผมดื้อไหม
ดูว่า
<laughs> ไม่ฟังนะพูดไม่ยอมฟังอะนะ
น่าจะน่าจะสองปีสามปีได้แล้วพี่
ผมเข้าไปดูอ่ะพี่เม้นบนช่องผมว่าแปดสิบสามครั้งเมื่อไหร่มึงจะมา ขอบคุณครับผมครับขอบคุณครับพี่